ทุกคน มาแล้วมาการองสุรีย์จ้า ต้องแบบอย่างนี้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 นะ จะบอกว่าเดินผ่านร้านเป็นแบบสิบสิบรอบแล้วนะคะ แต่ว่าหมดทุกวันก็คือไปประมาณเที่ยงหรือประมาณบ่ายโมงอ่ะ ก็คือหมดทุกวันจ้าน้องเขาแนะนำว่าให้สั่งในไลน์นะ เราก็ค่อยมารับหน้าร้านแต่ว่าเราขี้เกียจสั่งไงเพราะว่าห้างอ่ะมันอยู่หน้าบ้านเราใช่ไหมทุกคนว่าวันนี้ไปเดินมา ตอนเที่ยงจ้าได้มาแล้วมาการองแต่ว่าเหลือรสชาติน้อยมากนะคะ จริงๆเขามีแบบเป็น10กว่ารสชาติเลยอะแต่ว่าเหลือมาเท่านี้นะทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่คนเดียวเราก็เลยสั่งมาแค่3ชิ้น3ชิ้นก็300กว่าแล้วทุกคนค่ะโอเคค่ะ มาเปิดกันเลยว่า3รสชาติที่เราได้มาเนี่ย เราได้อะไรมาบ้างนะทุกคนเมื่อกี้แบบ zoom in ไปแล้วรอบหนึ่งนะแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นมานะคะเพราะว่าไส้น้องเขาละลายเร็วมากทุกคนมันเป็นครีมๆนี่เลยทุกคนน่ากินมากนี่จะเป็นแบบอันนี้เป็นอะไรวะ อันนี้เป็น cookie and cream นะคะ ส่วนอันกลางจะเป็นอะไรอะจำไม่ได้กลางจะเป็นmint choc นะคะ แล้วก็อันริมสุดอันนี้จะเป็น อะไรวะอะไรทุกคนอันนี้ไปอ่านมาแล้ว เดี๋ยวนี้คือ Biscoff นะคะ เดี๋ยวเราจะแบบมาดูข้างในกันนะว่าแบบชิมให้ดูเลยแล้วกันเขาบอกว่ามันดูเลอะเทอะอยู่นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดู แรกนะคะ คืออันนี้เลยชิง Biscoff นะคะ ตัวนี้เลยนะอะไรวะจำไม่ได้อะ เดี๋ยวขอเปิดดูอีกทีนึงอ่ะมาเริ่มอันแรกนะคะ Biscoff บิสกิตนะนี้100ค่ะตามไส้เขาว่าเห็นไหม คือเขาจะมีแบบไอ้ตรงที่โรยเนี่ยจะเป็น Biscoff นะคะ แล้วก็ไส้หนามาก มาการองมีขานะทุกคนทุกคนไปหาดูว่ามาการองมีขาคืออะไร มาการองสุรีย์มีขายแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะทุกคน ลองชิมก่อนนะเขาบอกว่ามันจะแบบเลอะเทอะมาก โอ้ยมา มาการองเขาแบบรสชาติโอเคเลยนะคะ แบบมีความหวานนิดนึง ไส้อะมันเป็นไส้ butter อะอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ โรยด้วยแบบกรุบกรอบตรงนี้คือ Biscoff นะคะ พยายามกินแต่อยู่ไม่เยอะสุดที่สุดแล้วแต่ดู สิ่งที่ออกมานะคะ ทุกคนก็ยังไม่ได้ขี้เหร่มากนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเอาไปแช่ตู้เย็นนิดนึงนะคะทำให้ไส้น้องเขาเซ็ตตัวนิดนึงอะแต่เฮ้ยทุกคนดูดิมันกลายเป็นพัดแล้วอะ อร่อยอยู่นะทุกคนจะได้ คือ ไส้เยอะมากอะ ไส้เยอะจริงจัง มาค่ะ ชิ้นที่2นะคะ อันนี้คือ mint chocolate chip นะ ข้างในมันก็จะเป็นเหมือนแบบ white choc mint choc อะไรแบบนี้ ดูดีมากทุกคนอ๋อหอมหอม mint choc มากนะคะ แล้วก็ตัวแบบมาการองเขาจะเป็นแบบสีชมพูแบบลายหินอ่อนแบบนี้นะ แต่ดูความหนาอีกแล้วนะคะ ของไส้ ก็คือชิ้นนี้อยู่ที่ราคา 120 นะคะ มันดูดีอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยเห็นป่ะมาการองของเขาคือมีขาทุกชิ้นนะคะ อ่ะ ลองชิม คือยังไงวะ มันต้องกัด มันกัด2อันยังไง มันก็เละแน่นอน เดี๋ยวเราจะลองกัดแบบไส้ข้างในแล้วก็ตัวมาการองดูนะ ถ้ากัดแบบนี้มันจะไม่เละนะคะ ก็คือชั้นบนหรือชั้นล่างก่อนนะ โอเคอยู่นะทุกคน มีความมิ้นท์ช็อกแบบ เย็นๆชื่นใจนิดๆ ไม่ได้ซ่าเย็นมาก แล้วก็หวานกำลังดีอ่ะ เราว่าขนมมันต้องหวานนะทุกคน ที่ขนมหวานมันต้องหวานเนาะ หวานกำลังดีไม่ได้หวานแบบบาดคอมาก แต่ว่าครีมเขาโอเคเลยอ่ะ แล้วตอนแบบ ครีมที่ยังพอเย็นๆอยู่นะคะ มันแบบมันดีมากเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนเรากินแบบกินไอติมแบบที่มันละลายนิดนึง อะไร แล้วอันนี้ใช้ได้เลย ใช้ได้ทุกคน ใครที่เป็นสาย mint choc lover นะคะ อันนี้ชอบมาก สดชื่นสดชื่นอ่ะ รสชาติมันเหมือนที่เราไปกินไอติมที่ลอนดอนเลยอ่ะทุกคน ไอติมแบบ ไอติม mint choc อ่ะ มันโอเคมากเลยนะ ต่อไปอันที่3นะคะ เวลาหยิบออกจากกล่องคือยากนิดนึงเนาะ แต่เราชอบหยิบแบบนี้ทุกคน หยิบลอยขึ้นมาก่อนนะ แล้วรีบจับน้องนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะ วันนี้ค่ะชิ้นสุดท้าย คือน้องเป็น ตัวนี้เป็น cookie and cream นะ ชิ้นนี้ราคาเบาสุดในร้านนะคะ ก็คือราคาเริ่มต้นที่ 90 หรือ 90 บาทนั่นเองนะคะทุกคน ดูดีมากเลยอะทุกคนดู ความแบบเป็น layer ของเขานะคะ ตัวคุกกี้จะเป็นคุกกี้โอริโอนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีโอริโออีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ข้างบนเป็นโอริโอมินิ น่ารักน่ารักแบบนี้นะ ดูดีมากเลยอะ เหมือนแบบ จริงๆเราว่าเป็นไอเดียซื้อเป็นแบบเหมือนเค้กวันเกิดก็ได้นะ เป็นแบบสัก5 6 7ชิ้นอะไรแบบนี้ 5 6 7ชิ้นก็คือกับพันทุกคน ลองชิมก่อนนะ เราจะชิมแบบเดิมนะคะ เพื่อไม่ให้มันเละนะทุกคน คือชิมจากอันข้างล่าง อันข้างล่างงับขึ้นมาไส้ วิธีชิมแบบนี้นะคะ วิธีชิมแบบนี้จะไม่เละเทะ เวลาถ้าใครรีวิวก็คือชิมแบบนี้ดูดีมาก อันนี้จะมีความไส้แบบเค็มๆนิดนึงนะ เค็มๆมันๆไม่หวาน ไม่หวานเลย เป็น cookie and cream ที่แบบโอเคอะ คนที่ไม่ชอบหวาน น่าจะชอบชิ้นนี้นะคะ ดูดีมากทุกคน จากที่ชิมไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 ก้อนนะ เพราะว่าวันนี้กินคนเดียวนะคะ แต่ว่าจริงๆเขาสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 3-7 วันประมาณนี้ที่เราอ่าน ส่วนถ้าเก็บไว้ในฟรีซก็จะได้นานขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ทั้งหมดทั้งมวล 3 ก้อนที่เรากินมาเนี่ย ก็ชอบหมดเลยอะแบบใครไม่ชอบหวานอะ cookie and cream โอเคนะคะ ไม่ได้หวานมาก แต่เราเป็นสาย choc mint อยู่แล้ว ฉะนั้นเราคิดว่า choc mint นะโอเคเลยใช้ได้ Biscoff ก็ ก็มันๆน่ะแบบทั่วๆไปแบบรสเนยอะไรแบบนี้นะคะ โดยรวมทั้ง3อย่างเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะเราก็ไม่ได้อวยว่าแบบเฮ้ยมันเป็นร้านดังของดาราของน้องวินเมธาวินอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมว่ามันจะต้องแบบเฮ้ยต้องอวยเขาว่ามันอร่อยอ่ะใช่คือมันก็อร่อยสมคำล่ำลือสมกับการที่หากินยากต้องจองอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ลองไปหากินกันดูนะคะเขาจะมีแบบอันเนี้ยเซตเล็กนะเป็นกล่องแบบ3ชิ้นก็มีนะแต่ส่วนมากคนที่ต่อคิวอะซื้อ6ชิ้นขึ้นไปหมดเลยแต่ว่าวันเนี้ยมันเหลือน้อยมากจริงๆเราอยากกินตัวที่เป็นแบบ birthday อะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอร่อยไหมแต่ว่ามันดูน่ากินนะแต่ว่าวันนี้ได้มา3ก้อนเท่านี้ได้จ้าทุกคนนะคะโดยรวมที่เราแบบกินมาการองแบบของดาราเทวีของลาดูลี่อะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะคะไม่แพ้กันแล้วก็ที่เขาเป็นจุดเด่นก็คือแบบตัวครีมเขาจะหนาหนาแบบนี้เลยอะคือเห็นแล้วก็แบบร้อยก็ร้อยวะก้อนละร้อยก็ร้อยแหละก็ต้องให้เขาไปนะคะทุกคนว่าแนะนำว่าถ้าเกิดใครซื้อกลับมาบ้านเนี่ย เอาไปแช่ตู้เย็นหน่อยนะให้แบบครีมมันเซ็ตตัวหน่อยแล้วก็ให้ตัวมาการองมันมีความเย็นนิดนึงอ่ะพอกินแล้วมันจะอร่อยนะคะทุกคนถ้าเกิดกินตอนที่แบบมันไม่เย็นนะแล้วทุกอย่างมันจะละลายอ่ะมันก็จะดูแบบไม่ค่อยอร่อยเนอะโอเควันนี้เราไปเท่านี้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมากินอะไรรีวิวกันอีกทีนะคะทุกคน